ค่ะ BestChannel นะคะ ก็วันนี้เรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่เบสคิดว่าน่าจะผ่านนะ ถ้าถ้าจุดนี้ผ่านแล้วอ่ะเบสก็คิดว่าอีกจุดก็น่าจะผ่านแหละ
เรากำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปญี่ปุ่นบอกไปแล้วค่ะ
เมืองอะไรคะ
เมือง Osaka นะ ไปเมืองโอซาก้า
คราวที่แล้ว คราวที่แล้วร้องไห้ใช่ไหมคะ คราวนี้ได้ไปแล้วค่ะ
ร้องไห้คราวนี้ได้ไปแล้ว
ดีใจไหมคะ
ร้องไห้แบบแบบไม่ยอมกินข้าวอ่ะ บอกว่าถ้าถ้าเบนไม่ได้ไปเบนจะไม่กิน ถ้าเบนไม่ได้ไปเบนจะจะคิดเมื่อกี้นะคะ หนูเข้าตมมาเข้าห้องเย็นมานะคะ
ทำไมถึงได้เข้าคะ
ก็เราบินนะคะ
บินครั้งแรก
บินครั้งแรกเลย
ก็เลยต้องเข้าห้อง
แล้วหนูกลัวไหมคะ
กูที่กูไม่ผ่าน
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแต่ตอนนี้คือหัวใจจะหล่นไปที่ตอนจุ
แล้วตอนนี้ผ่านหรือยังคะ
หัวใจเต้นด้วยอ่ะ
ผ่านหรือยังคะ
ผ่านค่ะนี่
ถ้าเห็นโมเดลนี้คือผ่านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหนูกำลังจะไปไหนคะ
ค่ะถ้าเห็นโมเดล ญี่ปุ่นผ่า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 นแล้ว
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวต่อคลิปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ BestChannel นะคะ ก็เราก็ได้ผ่านตมมาแล้วนะคะ ก็เราผ่านแล้วเราจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ ว่าเที่ยวเป็นยังไงบ้าง แต่ที่ที่เบน love ที่สุดยังมีอาหารไทย
กินอะไรอยู่คะ
แกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานแล้วก็ผัดผัก
อร่อยไหมคะ อย่าลืมไปกินไอติมด้วยนะ
มีไอติมอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นแล้ว เดี๋ยวต้องต่ออีกบ๊ายบายกินไอติม
รสอะไรเอ่ย
ให้เรา สีแบบนี้น่าจะรู้นะ
ช็อกโกแลต
สีแบบนี้น่าจะรู้นะ
ขอดูหน่อยค่ะ
สตรอเบอรี่
ยัมมี่ไหมคะ
ให้ดูโป่ง
แล้วอยากกินอะไรอีกไหมคะ
ไม่อยากกินอะไรแล้วอ่ะ ถ้าคุณนุ้ยเอาผลไม้มาก็กิน
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นมาเอามาเพื่อแบ่งโกเลยนะเนี่ย
มีไส้ด้วยเหรอ
นะ
ว่าจะกินสามรสเลยอ่ะ ช่วยกินได้ไหม
แต่มันลดได้ไหมอ่ะนิดนึง
ชิมผลไม้ให้ดูไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวกินผลไม้ให้ ทุกคนคะคือเบสเป็นคนที่ชอบกินผลไม้
นี่ค่ะ
ไม่ค่อยอยากกินแตงโมเลย เยอะมาก กินยังไงดีอะ มือไม่สะอาดค่ะ เราเป็นคนที่แบบ เออคือมันกำลังจะ นั่นเนี่ย กำลังจะขึ้นเครื่องก็ระแวงโควิดหน่อย ไม่
หวานไหมคะหรือจืด
ถ้าก็ถ้ามี ก็รสชาติแปลกๆหน่อยนะ มันมีเนี่ยเข้าไปผสมด้วย แล้วมันหวานหวานเปรี้ยว
อ๋อโอเค
ๆรวมๆก็ จืด
อืม อาจจะเป็นเพราะไอติม
จืดดีกว่า เราอยากให้มันถึงวันที่เราแบบ ไปเที่ยวกับแม่หิมะเร็วๆ โอ้โหเอาซะคเด็นขนาดนั้น ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ถึง ไม่ใช่วันนี้ดิ ก็เราก็ ถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็เราก็อยู่สุวรรณภูมิ <laughs> อธิบายไม่ถูกมันจะขึ้นขึ้นแล้วมันตื่นเต้นคิวต่อไปจะเป็นเราแล้วนะ เราจะต้องหยุดถ่ายคลิปก่อน
อืม
แต่ว่าคือเรายังอัดต่อได้ไงเพราะว่าเขาเราไม่เรียกเราเลย
อืม
เหลือกี่ชั่วโมงอะเหลือ
เฮ้ยประมาณสิบห้า
นาที คะเดี๋ยวเดี๋ยว เบสต้องปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ เพราะว่าเราไม่สะดวกถ่ายวันนี้จริงๆเราต้องไปนอน และกระเป๋าพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมีสะพายอยู่ และส่วนกระเป๋าเดินทางที่เราเอามาทั้งหมดก็อยู่ใต้ท้องเครื่องนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ เราอะที่ตื่นเต้นมากๆเลยไม่เคยมาญี่ปุ่นเลยอะเดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอกนะคะ ว่าเป็นยังไง
อยู่กลางคืนนะคะตอนนี้
จะจะมองไม่เห็นชัดนะคะ เพราะว่าคือตอนเนี้ยเรามองเห็นชัดมันคือปีกบิน
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
สะอึกอยู่
ตื่นเต้นเหรอคะเป็นการบินครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สาม
สามครั้งที่หนึ่งไปไหนเหรอ
เคยไปไปศรีสะเกษค่ะ ครั้งที่สองก็ศรีสะเกษ
อ๋อ อ๋อนี่ครั้งที่สามแต่ว่าเพิ่งบินออกอากาออกประเทศครั้งแรกใช่ไหม
ใช่เพิ่งบินออกประเทศครั้งแรกก็ คือมันคือเราบินแต่อยู่ในไทยอ่ะ ไม่เคย
อืม
บินมาแบบไปประเทศญี่ปุ่นโรมาเนียอะไรที่ ตางๆอ่ะ
อืม่ ไหนขอดูหมอนบล็อกคอหน่อยค่ะ
หัวบคอ นี่อยู่ในนี้นะ
อืม
มีขนขนด้วย
อืมฮึ อืม
เอาออกมา
อืม มีอีก
เราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้นอน
อืม
เดี๋ยวไปเออไหม เบสสามารถทำอย่างนี้ได้นะ แต่เบสไม่รู้ว่ากลัวจะยอมใจอ่อน นี่เบสสามารถทำอย่างนี้ได้อ้าว
อืม
โอ้ my god
อืม
โอ้ my
โอ้จริงด้วย
ไม่เป็นไร
ไปพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วบ๊ายบาย
เจอกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เจอกันที่ประเทศญี่ปุ่น
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ BestChannel นะคะ วันนี้เราเราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะ เราอยู่บน ใช่เราตื่นเช้ามากๆคือหลักฐานมันฟ้องว่านอนไม่หลับเลยเมื่อคืนอะ
ตื่นเต้นเหรอคะ
เอาแต่ดูเรื่องหนังผีอะเรื่อง
วี ไอ
วี ไอ ใช่
แล้วก็
นี่อะไรเราเห็นอะไรไม่รู้สีชมพูอะ
ชม
เนี่ยโคตรสวยเลย
สวยมากตอนเช้า
สวย คือชอบมากๆยกนิ้วอย่างนี้ทั้งคืน
<laughs>
นี่เลยเรา คือแบบ
ไม่ได้นอนเพราะมัวแต่ดูดาวเหรอคะ
ฮะ
ดูดาวอยู่เหรอคะ
ดูดาวอยู่ดูดาวและรอพระอาทิตย์เนี่ย ทุกคนแล้วดูเดี๋ยวเป็นนี่นะ ทุกคน เห็นเมฆไหม เราอยู่บินบินอยู่เหนือเมฆนะ นี่มันเป็นอย่างนี้ ทุกคนถ้าทุกคนได้บินทุกคนจะฟินมากๆเลยอะ เราอยู่ปีกบินด้วยเดี๋ยวเราแอบถ่ายตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้จะเป็นแบบวิวเหมือนพระอาทิตย์ขึ้น แต่เราสนใจแค่ตรงนี้เลยอะ หน้าโคตรสวยอะ สวยมาก มากมากอะสวยเวอร์อะ เอาไม่ได้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นะ เอา นี่มีอันนึงเรา เราจะต้องซูมหนึ่ง ศูนย์จุดห้าเลย แล้วก็ มีพวกอาหารมาแล้วนะคะ นี่ ไข่ข้นไส้กรอก
ไส้กรอกไก่เหรอคะไหนดูสิคะ น่าชิมไหม
ไส้กรอกไก่แล้วก็มีมะเขือเทศเหมือนที่หนูชอบมีบรอกโคลีด้วยหนูชอบ
น่าชิม อืม ค่ะมีโยเกิร์ตผลไม้ด้วยนะคะ
ผลไม้ทุกคนมาที่นี่ทุกคนจะแบบรู้สึกชอบมากๆนี่แยมสตรอเบอรี่
ขอทานก่อนนะคะ
ขอทานจะทำมาบ๊ายบายแล้วเจอกันที่ญี่ปุ่นนะ
和歌山市方面はお乗り換えください。泉佐野の次は貝塚に停まります。
วิวนะ
เฮ้ยต้องเป็นภาพนอนลูก
วิวของ
ทำไมมันต้องเป็นภาพนอน
เออต้องไปห้องนอน แม่จับได้ไง
ไม่ไม่ถ้าถ้ามีก็ได้
อืมนั่งลงไปว่ะ
นี่คือภาพตอนที่เราอยู่ ตอนที่นี่คือโอซาก้าใช่ไหม นี่คือภาพตอนที่เราอยู่ที่โอซาก้านะ
泉右側からお降りください。両側の扉が開きますのでご注意ください。
วิว ทุกคนนะ
มีนายี่สิบสอง
Izumisano.
สองเลยมึง
เราอยู่ที่ญี่ปุ่นกันนะคะ
We'll be arriving at Izumisano, station number N K thirty. Please change trains at Izumisano for Wakayamashi. After Izumisano, we will be stopping at Kaizuka.
普通車をご利用のお客様は左側ろくばん乗り場の電車にお乗り換えください。次は泉大津で普通車に接続します。両側の扉。
เริ่มหรือยัง สวัสดีค่ะ BestChannel นะคะ วันนี้ วันนี้ วันนี้มาขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟเข้าเมืองค่ะ ที่ คือเราจะไปโอซาก้ากันนะคะแต่จริงๆเราก็อยู่โอซาก้าอยู่แล้วเนาะ
右側の扉が閉まります。ご注意ください。
เรากำลังจะไปโรงแรมใช่ไหมคะ
โรงแรม เรากำลังจะไปโรงแรมค่ะ ที่เราจองไว้นะ แต่ว่ามันต้องเข้าบ่ายสาม เราก็ต้องไปไปเล่นอย่างอื่นก่อน วันนี้เราจะไปปราสาทโอซาก้าหรือเปล่าคะ ปราสาท แล้วมันอยู่ไกลไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ BestChannel นะคะ วันนี้ก็มารีวิวราเมงนะคะ ที่เรากิน
เป็นไงบ้างคะราเมงอร่อยไหม
อร่อยมาก
เส้นเป็นยังไงบ้างคะ
นี่เรามีแบบไม่เผ็ด แบบที่ไม่เผ็ดนะคะ เส้นก็คือแบบ มันมันจะเผ็ดนิดนึง เพราะว่าเราใส่พริกไทย
อืม
แล้วชามข้างๆเผ็ดเนี่ยลองชิมให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่อนข้างเผ็ดมาก เผ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ต้อง
ไหนลองชิมให้หน่อยค่ะ
น้ำอะเติมน้ำรอดีกว่า
เดี๋ยวน้ำร้อน
เอายัง
กินตรงไหนก็ได้เลยค่ะโอ้ยอย่าไปกินโดนพริกสิลูกกินฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออค่ะ
ฝั่งที่มีผักจะกินผักด้วยไง
หรือจะซดน้ำก่อนไหมเอออ่าดึงมา
มันได้แต่ผัก
ที่เหลือเราค่อยเอามาคืนป้า
ไม่เอา
ที่เหลือแล้วไม่คืนป้า
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่านี่นี่นี่มาก่อน
มันไม่อยากเลย
เผ็ดไหม ร้อนไหม เผ็ดไหม ความเผ็ดระดับไหน
ไม่ต้องรีบเคี้ยวอ่ะ ไม่ต้องเผ็ดแล้ววะ
เผ็ดมากเลยเหรอ
พริกไทยพริกไทยมันใส่แล้วมันเข้มข้นหน่อยด้วยอร่อย
อุ้ย
ตรงเผ็ดมากหรือเผ็ดไม่มากคะ
ไม่เผ็ด
ลองดูสิคะเส้นเหมือนกันไหม
ไม่ค่อยเผ็ดมากเลย ก็ไม่เผ็ดมากๆอ่ะ ถ้าถ้าเคี้ยวเร็วๆนะ
อืม
อาคิดถึงก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นที่มันใส่พริกไทยเยอะ
อ๋อ
ๆแต่ว่า
เออแต่ไม่ก็กินพริก
ไม่เผ็ดมากนะ
ไทยอยู่
อร่อยใช่ไหมคะ
แต่แค่น้ำมันดูเผ็ด
แล้วหนูชอบจานไหน
ชอบจานนี้มากๆ
อ๋อโอเคค่ะ
ไหนลองผักดองให้หน่อยได้ไหมคะ
ให้ให้แม่หนู ทำให้ไหม
เขาบอกว่าอร่อยมากลองชิมหน่อย
จิกนึงนิดนึงไหนลองชิมผักดองนิดนึง
จะอ้วกอ่ะเลยนะ จริง
อืม ผมเพิ่งลองกินผักดองครั้งแรกเป็นไงกินไม่เป็น
อร่อยนะ
ไม่ชอบใช่ไหมคะอ๋อชอบฝั่งนี้มากกว่าโอเคค่ะ
เราจะได้กินผักด้วย ไปแล้วนะไปกินแล้ว สวัสดีค่ะเราถึงปราสาทโอซาก้าแล้วนะคะ ค่ะก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทโอซาก้านะคะตรงนั้นค่ะ นั่นนั่นเดี๋ยวลุก สีเขียวๆอ่ะมีคนอยู่บนนั้นเต็มเลย สวยมากๆนะคะก็วิวดีอากาศกำลังดีตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
ฟ้าท้องฟ้าเป็นไงบ้างสีสดมากเลยเนาะ
เราอ่ะก็อยู่เมืองโอซาก้านะคะ
ที่ของตี้หายากมากเทศนะ